ช่วงสุดท้ายของทุกข์ชาวบ้านนะคะบอกกล่าวบรรเทาทุกข์เป็นเรื่องราวของผู้คนในสังคมที่เราอยากจะสะท้อนผ่านทางรายการของเรานะคะให้คนไทยนั้นช่วยกันและคนไทยไม่ทิ้งกันส่งต่อทานน้ำใจไปเท่าที่เราจะทำได้นะคะวันนี้เป็นเรื่องราวของคุณยายสองท่านซึ่งเป็นพี่น้องกันแล้วก็มีหลานอีกสามคนค่ะอยู่ในครอบครัวเดียวกันทั้งหมดห้าชีวิตปัญหาของครอบครัวนี้ก็คือก่อนหน้านี้นะคะมีบ้านที่อยู่กันอย่างอบอุ่นค่ะแต่วันหนึ่งก็ถูกไฟไหม้แต่หลังจากถูกไฟไหม้นั้นปรากฏว่าไม่สามารถที่จะไปของงบประมาณหรือได้รับเงินเยียวยาได้แม้แต่บาทเดียวนะคะเนื่องจากว่าบ้านของคุณยายทั้งสองท่านนี้ไม่เข้าหลักเกณฑ์ตามระเบียบใหม่ที่กำหนดเอาไว้จึงทำให้ไม่สามารถที่จะเบิกจ่ายอะไรได้เลยสิ่งของต่างๆที่เก็บหอมรอมริบไม่ว่าจะเป็นเงินทรัพย์สินมีค่าหรือแม้แต่เสื้อผ้าชุดนักเรียนของเด็กๆเองเนี่ยนะคะก็แทบจะไม่เหลือค่ะเรื่องราวของคุณตาลชตารำอายุ เจ็ดสิบสี่ ปีและคุณสาชตารำอายุ หกสิบเจ็ด ปีอย่างที่บอกนะคะว่าสองคุณยายเป็นพี่น้องกันแล้วก็มีหลานชายสามคนหลานหลานเนี่ยอายุเพียงแค่ สี่ถึงเก้า ปีเท่านั้นอย่างที่เห็นนะคะ อาศัยอยู่ที่ บ้านร่อนทองตำบลร่อนทองอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ทุกวันนี้ต้องไร้ที่อยู่อาศัยหลังจากบ้านถูกไฟมอด เสียหายทั้งหลังทรัพย์สินเสื้อผ้าชุดนักเรียนของใช้อะไรต่างๆหายไปกับการที่ถูกไฟไหม้ในครั้งนี้แม้แต่เงินเบี้ยยังชีพที่เก็บสะสมเอาไว้จำนวน ห้าพัน บาทไว้ซื้อข้าวเลี้ยงปากเลี้ยงท้องทั้งห้าชีวิตก็ถูกไฟวอดไปด้วย เหตุเพลิงไหม้ดังกล่าวค่ะปรากฏว่าไม่เข้าหลักเกณฑ์การช่วยเหลือของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยตามระเบียบใหม่เพราะว่าตามระเบียบใหม่เขากำหนดเอาไว้นะคะว่าถ้าบ้านหลังใดก็แล้วแต่ที่เจอไฟไหม้เพียงแค่หลังเดียวจะไม่ถือว่าประสบภัยพิบัติจึงไม่สามารถที่จะเบิกจ่ายเงินมาช่วยเหลือครอบครัวนี้ได้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัญหานะคะแล้วก็เป็นความรู้ใหม่สำหรับพวกเราด้วย หลังจากนี้จะทำอย่างไรครอบครัวนี้ก็คิดไม่ได้ค่ะคิดไม่ออกนะคะก็เลยเข้ามาร้องผ่านสื่ออยากจะให้ทางสังคมนั้นเข้ามาช่วยเหลือนะคะ ทางด้านของผู้ที่เกี่ยวข้องผู้ที่ทราบเรื่องที่อยู่ในละแวกชุมชนใกล้เคียงไม่ว่าจะเป็นทางอำเภอหรือว่ากาชาดหรือแม้แต่เพื่อนบ้านที่ ทราบข่าวนี้ก็เวทนาค่ะส่งสารนำสิ่งของเสื้อผ้าอาหารและก็เงินรวมๆกันแล้วประมาณ หนึ่งหมื่น บาทมามอบให้ก่อนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นนะคะ แต่ หนึ่งหมื่น บาทก็ไม่พอค่ะที่จะไปสร้างอันที่อยู่อาศัยใหม่ทำให้ยายหลานห้าชีวิตต้องไปขออาศัยหลับนอนอยู่กับบ้านญาติชั่วคราว คุณยายตาเล่าให้ฟังค่ะด้วยความชราตอนนี้ก็ไม่สามารถที่จะไปทำงานอะไรหนักๆได้ ปัจจุบันก็มีเพียงแค่เบี้ยยังชีพคนชราที่พอจะได้ซื้อข้าว ซื้ออาหารมาประทังชีวิตแล้วก็เลี้ยงหลานทั้งสามคน ส่วนลูกๆก็ไม่ได้มีอาชีพเป็นหลักแหล่ง ต่างคนต่างก็ไปดิ้นรนรับจ้างที่ต่างจังหวัด เมื่อบ้านถูกไฟไหม้ก็ไม่รู้ว่าจะหาเงินที่ไหนนะคะ มาสร้างบ้านอยู่ เพราะลำพังแค่จะกินอยู่ก็ลำบากแล้ว คุณผู้ชมที่ได้ฟังข่าวนี้สามารถที่จะช่วยกันส่งต่อทานน้ำใจมาได้นะคะ ผ่านทาง บัญชีออมทรัพย์ธนาคารกสิกรไทยสำนักพหลโยธิน สาขาสำนักพหลโยธินค่ะ ชื่อบัญชีนางสาวสิมสะอาดรำหมายเลขบัญชี เจ็ด เก้า เก้า สอง เก้า สอง ห้า หก ศูนย์ เก้า นะคะ ก็มาช่วยเหลือ ห้ายายหลานกันนะคะ ก็สามารถส่งต่อทุนทรัพย์มาได้ คุณผู้ชมเองก็สามารถที่จะแคปหน้าจอตอนนี้ได้เหมือนกันนะคะ สะดวกช่วงไหนก็โอนเข้ามาส่งต่อทานน้ำใจกันค่ะ หรือถ้าเกิดว่าจะส่งเป็นความช่วยเหลืออื่นๆเช่นเป็นสิ่งของเครื่องใช้ก็ลองติดต่อมานะคะ ผ่านทางรายการของเราค่ะ เรายินดีที่จะเป็นสื่อกลางมอบน้ำใจจากคุณผู้ชมทุกท่านไปถึงครอบครัวของคุณยายทั้งสองท่าน แล้วก็หลานอีกสามคนด้วยกันนะคะ เขาจะได้มีสภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี